สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 3หมายเลข 6 หมายเลข 4 หมายเลข 0 หมายเลข 5 และหมายเลข 2 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 36 30 และ 32 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 5 หมายเลข 9 หมายเลข 4 และหมายเลข 7 เป็น 6 ตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 63 69 และ 64เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 5 หมายเลข 0 และหมายเลข 2 เป็น 5 ตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับไปท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 63 และ 62 เป็น 2 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ซึ่งก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมก็จะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลื่อนชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ